สวัสดีคนหล่อคนสวยนะครับ คนหน้าตาดีทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดียามเช้ายามบ่ายยามสายยามกลางวันนะครับ ยามค่ำยามตื่นนะครับ ยามกินขนมแล้วก็อยู่ยามอยู่หน้าคอมนะครับ ยามเขามาทำช่วงปิดเทอมก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Minecraft Sheep Wars นะครับ Minigame Sheep Wars เฮ้ยลืมเลือกทรายอ๋อลืมไปเลือกไม่ได้ครับ มันไม่ให้เลือกอยู่แล้วนะครับ โดย Minigame นี้ก็ง่าย ๆ ครับ นอกจากอุปกรณ์ที่เรามี โอ้โห มันส่งแกะบินมาเลยนะครับ แกะสีดำคือทำให้มืดมนนะโอ้โห เป็นคนแบบมีปัญหานะ มืดมนบนสังคมนี่เองนะครับ เฮ้ยอย่ามาเลยวิธีง่ายๆคือฆ่าแกะหรือทำให้แกะมันหายไปนะ ซึ่งแกะมันก็จะมีฤทธิ์ของมันอยู่นะครับ แล้วเราก็ยิงไปครับ ซึ่ง Minigame นี้ง่ายๆคือตายแล้วตายเลยนะครับ ก็คือฆ่าคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งให้จบง่ายๆนะครับ ดู map โคตรสวยครับ ระหว่างที่เขาสู้กันเราก็มาชม map นะครับ โอ้โหโอ้แกะตกไปซ้านะครับ ตกน้ำทะเลตายนะครับ อยู่ที่ว่าเราแม่นธนูขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยจะแม่นอ้าวเวรแล้วตกมานะครับ ขึ้นใหม่ได้นะครับ โอเค อ้าวนั่นไง ใหม่ไม่ได้แล้วครับ ใหม่มันเก่าอ้าใครวะเนี่ย และเกมปล่อยทำไมในฐานเนี่ยครับแกะมีผลกับทุกคนนะครับอ่าแต่ไม่มีผลกับคนหน้าตาดีเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเจ้าเฮือหลบทันนะเว้ยโอ้โหเท่ได้นะครับ เท่ได้เมื่อมีปาปริก้าอ้าวแป๊บ ผมนี่อ้าวเลย โอ้โห ถ่ายรูปแป๊บ อือผมนี่ take a selfie เนี่ยโอ้โห เท่ว่ะ <laughs> เนี่ยครับคือพลังของแกะอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราโยนไปมันก็จะเป็นตู้มแบบนี้มันแล้วแต่พันธุ์ของแกนะครับ เมื่อกี้ผมโดนฆ่าได้ไงวะ โดนอย่างแรงอ่ะ อ๋อ มันเข้ามาในฐานเราได้ไงอ่ะโหทำได้จังไดเท่เหมือนกันนะเนี่ยอ้าวไม่ใช่ละคนละอันนะครับ อืม เนี่ยแหละครับ คือพลังของแกะนะครับ เจอในเกมหน้าครับ ซึ่งก็จะมีหลาย map ให้เราเล่นนะครับ เลือกเล่นได้สรรตามใจชอบนะ ส่วนสายนี่มันก็มีให้เลือกนะครับ ซึ่งไม่เคยเลือกได้เลยครับ เลือกก็เป็นสายเดิมครับ อยู่ช่องสามมาเลยครับ ยิงเลย อือหือแลกแกะนะครับ โอ้โห แกะหิมะ เวรแล้ว ซึ่งมีข่าวลือกันว่าสีแดงจะชนะทุกครั้งเลยครับ ตั้งแต่ผมเล่นครับ ซึ่งผมจะทำให้สีน้ำเงินชนะบ้างกับเขาบ้างครับ อุ้ยเจ็บ ไอ้แกะเว้ย แกะไปนู่นเลย ไปเลย โอ้โห อนุภาพของแกะครับ แกะมันเมฟขิงขิงเกิน เออ ขิงน่าจะแพงนะครับ มันถึงเมฟได้นะ โอ้ย ผมนี่บินได้ครับ คนไทยยังจะบินได้ เห็นไหมครับ โอ้โห สีน้ำเงินแป๊บเดียวตายแล้วอะสีแดง ชนะได้ไงอะโหเอาไงอะหรือว่าผมอยู่ทีมไหนแพ้วะ ชื่อ เออใช่ครับ แกะมันก็นะครับ ถ้ามันชนมุมนิดเดียวนะครับ ก็ตกได้เลยนะครับ อะไรลงไป โอ้ยอย่า double แกะดิเออตายนะครับ แกะสีแดงระเบิดทีตายนะครับมันก็สีส้มนี่แหละ สักสีหนึ่งครับ ตายได้ไงอ่ะ บอกฉันสักคำว่ามันเป็นได้อย่างไร ก็ฉันไม่รู้เลยว่ามันมาได้เยี่ยงไร โอ้ยเซ็งเลยครับณจุดนี้ ยังไงนะครับเราก็ต้องอยู่สีน้ำเงินนะเราเป็นคนรักรักสีน้ำเงินนี่เองนะครับชุมชนคนรักสีน้ำเงินนะครับโอ้สุดยอดจริงๆนะครับโดดเลยอ้าเกือบตก น่าเดี๋ยวผมเลือกให้ดูแล้วกัน เนี่ยกดเลือกปุ๊บมันก็บอกเลือกไม่ได้นะครับไม่รู้ภาษาอะไรเหมือนกันน่าจะเป็นภาษาคาราโอเกะโอ้โหถ้าถ้าอย่างนี้มันเรียกภาษาคาราโอเกะนี่ผมเครียดน่าดูนะครับโยนไปเลยตุ่ม นี่ครับตรงนี้ถือว่า epic มากนะครับเพราะคนมันไม่ค่อยสนใจกันนะครับแต่มันมีอำนาจเหนือตรงอื่นๆนะเนี่ย คนมีอำนาจนะครับ โคตรจะมีอำนาจอะสุดยอดตรงเนี้ย แป๊บนึงทำไมผมยิงไม่โดนสักทีวะ เฮ้ย ตรงนี้นะครับคือแท็บคิวนะครับมีด้วยนะ เหมือนมันก็ยิงผมไม่โดนเหมือนกันครับโอ้ ได้ไงอ้าโดน nausea อ่า nausea คือความเมานะครับ เฮ้ยจึ๊บเสียงอะไรวะ แป๊บนึงทำไมสีแดงไปอยู่ฝั่งนั้นน่ะ จริงด้วยผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมมีวิธีละ กูเชียน ต้องยิงไอ้นี่ไปนี่ครับ กูโดดไม่ได้ว่ะผมว่าไม่ถึง แต่ถ้าจะลองก็โอเคนะ จะลองไหมไม่เอาดีกว่ามันเห็นผมแล้ว ยิงต่อครับ เออ เวละ เฮ้ยผูมันยิงแม่นมาก โอ้โหห้าสี่แล้วครับโอ้โหไม่ไหว เห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว ทำไมผมยิงไม่โดนวะ ไม่โดนวะเออรู้สึกทุบบล็อกได้ด้วยครับแต่เราจะไม่ได้บล็อกนั้นๆมานะครับ นั่นแหละโอ้โห แกอะไรวะเนี่ย ตกไป อุ้ยผมได้แกะมาเยอะวะคือจึ๊บจัดไปหลายๆแกะครับแกะเป็นเพื่อน แกะเพื่อนกันอ๋อไอแกะดำนะครับแกะดำไปนู้นเลยนะครับไม่ต้อนรับครับ อ๋อ รู้สึกทำร้ายจิตใจมากเลยนะเนี่ยเอาได้ double kill เฉยเลยอ่ะอ๋อแกะที่ส่งไปได้ double kill อ่ะ โอ้แรมจริง มันขึ้นมาแล้วครับมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วเวลามันมาแล้วมันมาแล้ว เอาเลย จัดเลยครับ โอ้โหเวแล้ว ฮึบ เออจะเฮ้ยโยนผิดแกะน้อย แกะม่วงครับมันโยนแกะม่วงมาครับมันเกย์หรือเปล่าครับ เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่อย่าดิโอ้โห โคตรจะโกงครับ โกงโคตรโคตรเลยครับผมบอกแล้ว จี จี อ่ะ ตามความรู้สึกผมอ่ะมันไม่ได้กู๊ดเกมเลยครับเพราะคนทีมที่ชนะเท่านั้นที่มันพิมพ์มันมีทีมสีน้ำเงินพิมพ์ไหมเนี่ยมันเครียดหมดเลยอะครับที่แพ้ โอเคอีกสักรอบแล้วกันนะครับโห ผมนี่อยากจะร้องเพลงเลยเนี่ยเฮ้ยต้องชนะดิ มินิเกมส์นี้ถือว่าเป็น Minigame ที่สั้นมากนะครับเพราะว่าคือตายครั้งเดียวจบนะครับหลักการก็แค่เล่นแกะอะไรแบบนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับเฮ้ยตอนนี้ทีมน้ำเงินมีห้าแล้วเว้ย อ้าวเออเนี่ยมีห้าแล้วครับอ่า รู้สึกว่าต้องเท่ากันเท่านั้นนั้นถึงมันจะเริ่มแบบเร็วๆนะครับมาเตรียมตัวแล้วครับ โอ้ยหัวเราะอย่างกับคนบ้า ด่าตัวเองอีกต้องเรียกว่าบ้า double บ้านะครับต้องเรียกว่าบ้าคูณสองนะครับอืม อืมมามามา มารู้จักเปล่าคนบ้าแต่ฉลาดอ๋อ อ๋อโยนแกะไปเลยนะครับ โอ้เขาเรียกว่าแกะบินได้นะครับ โอ้โหแกะดำอีกแล้วนะครับไอเฮดแกะดำอะแป๊บนึง ผมมึนหัว มึนหัวเพราะเมาส์อีกแล้วนะครับมันชอบเมาส์กันจังเนี่ยนิสัยไม่ค่อยดีเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ หูโอ้โหขึ้นไม่ได้ เนี่ยครับเราตีบล็อกนะครับตีบล็อกได้นะครับแต่มันจะไม่ให้บล็อกเรามานะครับ ฮึบ อุ้ยเกือบเกือบเกือบนะครับต้องเรียกว่าเกือบไปนะครับแต่ก็เป็นไปได้ อ๋อไปคาอยู่ตรงนั้นได้ไงวะเนี่ยแต่แกะดำมันทำอะไรไม่ค่อยได้มันทำแค่มืดๆมนๆนะครับมันไม่ค่อยระเบิด แกะสีเหลือง จุดเด่นอยู่ตรงนี้ครับ แกะที่เราต้องระวังคือแกะม่วงนะครับรู้สึกเมื่อกี้เราตายกันยกแกงเพราะว่าแกะม่วงครับ เดี๋ยวเพิ่มเสียงนิดนึง อ่าโอเคเลย เมื่อกี้อ่าคือฟรินเลย เอ้ยโดนแล้วนั่นแหละครับเจ็บจี๊ดอยู่นะ อ้าวพวกเรานี่ถึงกับอ้าวอากาศร้อนนะครับไปยืนประกบคู่เลยครับประกบคู่นักแสดงครับโอ้นักแสดงนำเนี่ยครับ พยายามอย่าอยู่จุดเดียวกันมากนะเพราะว่าถ้าเขาโยนแกะมานี่ก็ double kill อย่างที่ผมได้นะครับนั่นไงครับ โอ้โหใช่เลยครับ อืมผมนี่รู้สึก อ๋อเป็นเพราะแกะมั้งนะ อาจจะใช่ก็ได้ครับ โอ้ยโดดไปได้นี่หว่า เฮ้ยผมยิงไอ้คนนั้นดีกว่าครับให้คนนั้นมัน เอ้าแล้วพวกเราอ่ะ เออไป นั่นแหละไปประกบคู่นักแสดงอยู่ตรงนั้นไปเดี๋ยวฉันตามไป อ่า อ้าวบรรพชนแล้วทำไมมันตายอ่ะ ตายง่ายขนาดนั้นเชียว เวนเลยตอนนี้ ทีมเราถึงกับงงเลยอ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ โยนแกะม่วงไปครับ แกะม่วงรู้สึกว่ามันจะเทพมากเลยใช่ไหมนั่นแหละโอ้โหนั่นแหละแกะม่วง โอ้โหที่ผมโดนก็แกะม่วงแน่ๆเลยครับมันเป็นคล้ายๆแรงดึงดูดออกไปนอกอวกาศเลยครับ เหลือหนึ่งครับ โอ้โหโดนแกะม่วงไปนี่มันเหมือนการโดนเผด็จศึกเลยนะเนี่ย อีกคนนึงอยู่ไหนอะ คนนึงอยู่ไหนวะ นี่ว้าเลย เห็นแกะม่วงครับมันเด้งมาจากไหน แกะม่วงเด้งมาจากไหนครับ ฝรั่งนู้นเหรอฝรั่งโหเรียกแบบกระแดะมากฝรั่งนะครับ จะโดดถึงไหมวะไม่ถึงนี่ ไม่ถึงนี่เศร้าเลยนะครับ ฮึจึ๊บวางไว้เออ อ๋อไอตรงนี้ถ้าผมยิงจะได้เลยไหม โอ้ยผมโดนโนเซีย ผมยังไม่เห็นสีม่วงเลยครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ยังยังไม่เห็นสีแดงเลย เฮ้ยมีสิทธิ์จะชนะทั้งที่อย่าลีลาดีวะ มันอยู่ไหนวะอ๋อฝั่งนู้นผมนี่บังอ้อเลย ถ้าสมมุติผมจะวิ่งไปทางนู้นเนี่ย เพื่อจะยิงมันเนี่ย ผมว่าได้นะ โอเคฮึบเวลาแหลก ตายเลยโอ้โหลืมไปมันมี falling damage เศร้าเลยครับเดี๋ยวผมขอไปให้ดูสีแดงนิดนึงอ๋อนี่ไงสีแดง เฮ้ยอยู่ตรงนี้นี่ใช้สีม่วงนี่น่าจะอันตรายอยู่นะเอื้อโอ้โหยิงไปจุกเลยครับจุกจี๊ดนะครับสีม่วง อ้าว ยิงสีม่วงไม่ได้ครับพอดีโดนยิงดักนั่นเองครับ เขาจะทำอะไรนะครับ ระวังสีม่วงไว้ตรงฐานตัวเองนะเป็นการฆ่าตัวตายนะครับแต่เขาบอกว่า เปิดทางให้เฉยๆนะครับเขาออกมานะครับเขาเรียกว่ายูเทิร์นกลับไปนะครับ หัวใจโอ้โหหัวใจเหลือหกแสดงว่าเหลือสามหัวใจครับ โอ้โหโอ้โหเมื่อกี้สไลด์มายิ่งกว่าสไปเดอร์แมน โอ้โห ยังไงยังไงเอาไง สีม่วง เวละเวละสีม่วงครับสีม่วงครับ มีเทคนิคครับหลบซ้ายครับโอ้โหหลบซ้ายขวานะครับหืม ตอนนี้ครับกำลังแบบกดชิปรัวๆเนี่ยใครจะชนะนะครับตอนนี้กำลังพากมันอย่างอย่างเมามันนะคนพากอะมันครับคนเล่นนี่ต้องเรียกว่าเครียดนะครับ อ่าตอนนี้ จะมีแกะสปอนมาให้ใช้กันอีกทั่วหน้านะครับคนที่อยู่ด้านล่างต้องเรียกต้องเรียกว่าได้เปรียบนะครับ ไอ้ผู้ปีกคนด้านบนได้เปรียบครับเพราะว่าหินมันไม่ได้ทุบง่ายๆนะ โอ้โหแต่แต่แน่นอนครับถ้ายิงธนูสวนไปก็อันตราย อ้าวว่าโยนแกะพลาดครับแกะดำอีกแล้วครับโอ้โหไอ้แกะนี้มันชอบมาดำๆนะครับดำดาดีดาดีดาดีดำนะครับโอ้โหด่าอีดำโอ้โหเจ็บมากนะครับ โดนออกมาแล้วครับมาแล้วครับไฟแล้วครับไฟแล้วใครตก ใครตกก่อนครับใครจะชนะครับ ใครจะชนะโอ้โหอู้อู้จุกเลยครับจุกแล้วจุกแล้วเอาไปไหนแล้ววะ อ้าวเขาไปไหนแล้ววะ ยาชนะแล้วครับโอ้โหทีมสีน้ำเงินชนะในรอบแรกแห่งปีนะครับ โอเคนะครับก็สวยงามจริงจบด้วยความสวยงามก็โอเคนะ อืมอ่าสวยงาม <laughs> โอเคจุดพลุฉลองเลยเมื่อกี้โอเคครับก็สำหรับ Minigame นี้นะขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับเจอกันใน Minigame หน้านะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะถ้าดีอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับแชร์คลิปมันๆอย่างนี้ไปให้เพื่อนดูนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บายท่านผู้ชมด้วยนะครับ